โครงการสุขาดี มีความสุข โรงเรียนปทุมวิทยากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขตหนึ่ง ภายใต้แกนนำของนายวัฒน์ วงศ์คำพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมวิทยากร ผู้บริหารครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนปทุมวิทยากร โรงเรียนปทุมวิทยากร ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาดี มีความสุข Happy Toilet สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขตหนึ่ง ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โรงเรียนปทุมวิทยากรได้นำแนวทางการปฏิบัติตามนโยบาย โครงการสุขาดี มีความสุข
โดยใช้หลัก ห้า ส สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม และแห้งหอม โดยให้ดำเนินการอย่างเรียบง่ายประหยัดพอเพียง ทำดี ทำได้ ทำทันที
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนปทุมวิทยากร เฮ้ เพราะหลายคนมีภาพจำว่าห้องน้ำเป็นศูนย์รวมสิ่งสกปรกทั้งเหม็นและแหยะ
แต่ไม่ใช่ที่โรงเรียนปทุมวิทยากรของเรา
เพราะห้องน้ำของโรงเรียนปทุมวิทยากร คือห้องน้ำสุขาดีมีความสุขค่ะ
และที่นี่คือห้องน้ำของโรงเรียนปทุมวิทยากรของเราค่ะ โดยโรงเรียนเรามีเป้าหมายที่จะทำให้ห้องน้ำโรงเรียนสะอาด ผู้ใช้มีความสุขค่ะ
หนึ่งสะอาด สบาย สี่ถูกสุขลักษณะ ห้าสวยงาม พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าทุกท่านที่มาใช้ห้องน้ำของเราจะมีความสุข
เพราะโรงเรียนปทุมวิทยากรเป็นโรงเรียน
สุขาดีมีความสุข